วันนี้ไพ่อยากบอกอะไรคุณ เรามาดูกันนะคะ หนึ่งไม้เท้านะคะ ตามด้วยอัศวินดาบค่ะ พลังงานแข็งแกร่งมากนะคะ คุณได้ไพ่ The Strength Hierophant นะคะ ชีวิตคุณกำลังได้รับโอกาสดีๆนะคะ ขอให้คุณมองให้เห็นแล้วก็รักษาโอกาสนี้ไว้ เพราะโอกาสดีๆไม่ได้มีเข้ามาได้บ่อยๆ ด้วยพลังหน้าไพ่ของ Strength นะคะ คุณเป็นคนมีสติปัญญาเฉลียวฉลาด มีไหวพริบดี แก้ปัญหาเก่ง คุณมีพลังอำนาจในตัวเองนะคะ ขอให้คุณตระหนักรู้ในส่วนนี้ คุณเป็นคนใช้เหตุและผล วิเคราะห์คนได้ มองสถานการณ์ได้อย่างชัดเจน มีจิตวิทยาในการโน้มน้าวผู้คนด้วยนะคะ แม้กระทั่งสิงโตที่มีความดุร้ายคุณก็ยังสามารถควบคุมได้ เพราะฉะนั้นขอให้คุณนำพลังต่างๆ มาใช้ให้เต็มที่เต็มกำลัง และโอกาสดีๆในครั้งนี้ ได้รับการ support หรือสนับสนุนจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือจากเบื้องบนด้วยนะคะ และหากคุณลงมือปฏิบัติ ด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจ ทุ่มเทความรู้ความสามารถสติปัญญาต่างๆของคุณ โอกาสในครั้งนี้จะส่งผลให้ชีวิตคุณประสบความสุขและความสำเร็จมากกว่าที่ผ่านๆมานะคะ